1分の文法。
1 นาทีกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่น
そうです。そうではありません。
ใช้ในการตอบคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อคำตอบเห็นด้วยหรือคล้อยตาม เราจะตอบว่า はい、そうです หากไม่คล้อยตาม เราจะตอบว่า そうではありません เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน
これは田中さんのカバンですか？
นี่คือกระเป๋าของคุณทานากะใช่ไหม
はい、そうです。
ใช่ครับ
いいえ、そうではありません。
ไม่ใช่ครับ
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.
ありがとうございます。